ของเราใช้แผนกระดาษแบบไ i น a r y ทำไมต้องใช้ไ i น a ร y ทั้งนั้นที่มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายก็เหมือนเราเหมือนท่านนะครับถ้าเลือกได้ระหว่างงานยากยากกับงานง่ายง่ายถ้าเลือกได้ต้องการแบบไหนครับพี่ยากยากทำแบบง่ายง่ายต่ต้องมีอนยญากและในการถ้าเราจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยระหว่างลงทุนมากๆกับลงทุนนิดเดียวถ้าเลือกได้ต้องการแบบ เดียวนัว่นแหละไม่ต้องมีความเสี่ยงเยอะนี่คือเหตุผลที่เราใช้แพลตฟอร์บไบโนรีธุรกิจของเราถูกต้องตามกฎหมายในการจดทะเบียนต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นบริษัทในดับที่32ตั้งแต่ปี45่ามาวันที่สิบปพูดอีกในหนึ่งก็คือว่าธุรกิจค้ายตรงนามจอนเดนทร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดในวันนี้เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายสามารถทำเป็นอาชีพได้เลยเห็นไหมครับ ไม่ใช่ทำเล่นๆแต่ถ้าอยากทำเล่นๆไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับไปดูกันต่อนี่คือเป็นรูปร่างหน้าตาบนบูสิคค้าที่จอแอนคอยมีไว้บริการเป็นเครื่องมือให้ท่านจะซื้ออะไรก็ได้ใครรักสุขภาพซื้อสินค้าหมดสุขภาพใครอยากได้สินค้าเกี่ยวกับเสริมอาหารก็ซื้อสินค้าเกี่ยวกับเสริมอาหารมีเยอะนะคบมีเยอะผมสาธยายาไม่หมดหรอกครับใครสนใจดินพันทางการเกษตรก็ซื้อสินค้าทางการเกษตร วันนี้นะครับสิทธิค่าทางการเกษตรลังหลายทศศู่ต์จอนคอยนับไม่ถ้วนบางครั้งผมยังงงเลยว่าต้องแบงนีต้องมีอะไรในจอยแอคอยมันเยอะนะครับนอกอจากนั้นใครชอบในเรื่องของในเรื่องของเครื่องสอมงานะครับที่จอยแอนคอยก็ไม่น้อยหน้าในเรื่องของคุณภาพนะครับ,นะรนะรบและในเรื่องของผิภัณฑ์เกี่ยวกับรถยนต์ไม่ ant, ม pues on, ว, on, ว่าจะเป็น on, น้ำมันเครื่องสารเครื่องเครื่องยนต์ตัวประหยัดน้ำมัน นะครับหรือจะซื้อรถยนต์ผ่านระบบจอยคอยก็ได้เห็นไหมนะครับและถ้ามีรถยนต์พูดถึงรถยนต์รถยนต์ทุกคันจะต้องมีพรบถ้าไม่มีพรบไปต่อทะเบียนไม่ได้ไปนต่อภาษีไม่ได้ถูกไหมครับซื้อผ่านจอยคอยสิครับถ้าเราอยากจะได้ขับรถแบบมั่นใจสบายใจท่านก็ซื้อประกันภาคสมัครใจ แต่เป็นประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสาประเภทสองกสาบวกใจาตางเหมือนกันได้รับความคุ้มครองเหมือนกันแต่ใจต่างที่กันเพื่อจะซื้อที่อื่นอย่างเงี้ยแต่เรามาซื้อที่จอแอนคอยเราได้และได้กลับคืนมาถ้าเป็นอย่างนี้คิดบดีไหมนี่คือความเหมือนที่แตกตา่าง ประการชีวิตยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นชื่อโตเกียวมารี L ซื้อที่นี่ก็ได้อันนี้คือเป็นสิ่งที่บอกว่าจอแอนคอยจะรวบรวมสิ่งของต่างๆที่มันเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์เนี่ยเข้ามาอยู่ที่นี่เพียงแต่ท่านซื้อผ่านระบบแล้วระบบก็จะปลงรายจ่ายของท่านนะครับปรับ,บคืนมาเป็นรายละตามแผกนการณ์ที่ผมจะพูดนี่สิบนาที วันนี้นะครับการกระทำธุรกิจที่นี่จะสําเร็จหรือไม่ทําได้หรือไม่ต้องฝากข่้นไปถามตวเองว่าทำสามข้อนี้ได้ไหมข้อที่หนึ่งจ่ายค่าสมัคร450บาทคุณพี่คิดว่าทําได้ไหมครับทาได้ไหมครับ450บาทได้อะไรบ้างอ่าจ่าย450เนี่ยฉันได้อะไรไม่คุ่มือเล่นดนกนตาลอบเล่น,น,ลนประวัติ ทุกอย่างของบริษัทสินค้าหลายรายการอยู่ที่นั่นศึกษาขอ้อมูลเพิ่มเติมได้ได้ยกเงินไม่คุ้นไห้650บาทแค่นี้นก็คุ้มแล้วสมัครวันนี้แล้วเลิกทำเดืนอนนี้มีกำไร200พี่ว่าไหมยังเห็นเห็นมีกำไร200เป็นการสมัครครั้งเดียวไม่ต้องต่ออายุเลยปีหน้าก็ไม่ต้องต่ออายุ3ปีก็ไม่ต้องต่อนะครับร้อยปีผ่านไปก็ไม่ต้องต่ออายุนี่คือจอยขอยสมัครครั้งเดียว นะครับต้านนิตารเงื่อนไขข้อทีอ่2เมื่อสมัครเป็นสมาชิกแล้วข้อที่2ซื้อสินค้าอะไรก็ได้เอาไปใช้สะสมคะแนนให้มันรม 3, ครบ3,825คะแนนอะไรบ้างครับอะไรก็ได้ที่ท่านคิดว่ามันจำเป็นสำหรับชีวิตเลยการเกษตรกรซื้อปุ๋ยซื้อพิดพากษาก,กันเกษตรอยู่แล้วนะครับวันนี้เปลี่ยนที่ซื้อมาซื้อที่จอยก่อนคุณภาพสินค้าไม่ได้เป็นสองรองอะไร หรือท่านจะซื้อยงหนึ่งขวดหนึ่งซื้อปุ๋ยเป็สนสิบกระสอบซื้อไอ้นั่นไอ้นี่นั่นมิดนี่หน่อยสะสมรวมกันได้ไหมได้ครับแล้วแต่คอยทดสอบเป็น825คะแนนเงื่อนไขข้อที่สองพี่ช่วยทำได้ไหมครับทำได้สำหรับตนะัวเองไหมเงื่อนไขข้อที่สามซื้อกินซื้อใช้ประทับอปกประทับใจบอกต่อให้คนมาซื้อต่อจากเราสองคนคิดว่าทำได้ไหมครับคิดว่าทำได้ทำได้ สมัคร450ซื้อสินค้าแล้ว3,825แน่พวกนี้แนะนำเพื่อนมาซื้อได้คนหนึ่งปีหน้าเดืนได้ในคนไม่ผิดติการ3ปีกันโอเคไหมครับอันนี้คือเป็นเงื่อนไขแค่3ข้อสำหรับคนที่สนใจอยากมาร่วมทำธุรก,กิจกับวัสดุจอคอนถ้าทำ3เรื่องนี้ได้แล้วเนี่ยการจ่ายผลตอบแทนจะเป็นยังไงวันนี้ ทางในการจ่ายคอมมิชชั่นของจามคอยอมีหลายช่องทางแต่วันนี้ผมจะคุยเป็นพื้นฐานใก้กับแค่2อช่องทางเพราะถ้าผ่าน2ช่องทางนี้ไปแล้วช่องทางอื่นๆจะได้โดยอัตโม,มัติโอเคไหมครับไม่ต้องอำมันก,ก็ได้อย่างเง้นเ็นต้งเอาละ สองเป็นการจ่ายแบบบาลานซ์ทีมนะครับหรือเป็นการจ่ายแบบรายวันสรุปแล้วจอยอคอยมีการจ่ายคอมมิชชั่นทั้งรายวันและรายเดือนทำทุกวันผลงานเกิดทุกวันต้องได้ทุกวันสิ้นเดือนได้อีกอย่างงี้ครั้และสองไดอ้อะไรอย่างนี้นะนะครับมาดูกันครับว่าการจ่ายแบบรายเดือนและรายวันที่ผมจะพูดไปนี้แต่แ่บไกันไทุกท่านครับ สมมติในครับมีคือตัวท่านใจท่านสมัคร450บาทไปแล้วซื้อสินค้าสะสมคะแนนให้ครบ3,825คะแนใน, 3, นไปแล้วนะครับ425คะแนนแรกของท่านระบบเต็นดออกมาจากดัตรนนี้ตัดออกมาต่อเลยนะครับ425คะแนในใจ2%ลึกทั้งหมดถึง30ชั้น2%ลึกทั้งหมดถึง30ชั้น2%ของ425คะแนนถ้าคิดเป็น 1, เงินคือกี่บาทคือ8บาท50สตางค์ ทต่ที่จับมือสี่อนผมงานมันเกิดขึ้นทุกวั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 นแต่แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยคนละสี่คนละสามพันแปดอยย่สิบห้าคะแนนท่านได้เลย425อยาคะแนนแรกนะครับได้สองเปอร์เซ็นต์คือแปลานหาสน 40, สิสมมุติว่าหนึ่งปีผ่านไปเรามีเครือขายแล้วพันคนในพันคนเนี่ยไม่ต้องลดงานทุกคนหรอครับเอาแค่สิเปอร์เซ็นต์ หนึ่พคนในเดือนนี้ทํางานกันอย่างเต็มที่พอถึงสิ้นเดือนแล้วปุ๊บผลงานเกิดขึ้นแค่สิคือร0อยคนร้อยคนเขา้มาตามเงื่อนไขเนยท่านได้คนละแปดบาทห้ิบแปดบาทห้าคูณด้วยหนึ่งรคนรายได้คือ8ปดรบาทนะครับสปีผ่านไปห้าปีผ่านไปถ้าห้าปีมีเงือนไขหนึ่งแสนคน1นึ่งแสนคนออกไป สร้างคือข่าเกิดขึ้นสำเร็จแค่สิเป็นอย่างน้อยสมมติ1ิบเปอร์สนคนมีคนก็มาใหม่หนึ่งหมืคนแต่คนละแปดบาห้าสิบน็คือแปดหมื่นห้าุดนีครับอย่างนี้เติมผลงินเนนกิดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแต่ระบบจะเ,ก, 8, 5, 10, 8, 5, 10, เก็บเอาไว้ให้แปดบาทห้าสิบแปดทห้าสิบเหมือนเดยวกระปุกไว้ให้เส้นเดือนโอนจ่ายทีเดียวนี่คือเป็นการจ่ายแบบทวินได้เปิดเป็นการจ่ายแบบา,าบบราเือนนะครับส่วนที่ส ทา่านมีคะแนนแล้ว3,825คะแนนนะครับถูกใช้ไปในโควิเดเบสบอลสัก425ท่านจะเหลือที่นี่คือ3,400คะแนน3,400คะแนนในส่วนนี้จะคำนวณให้ในแผนแบบบาลานซ์ทีมบาลานซ์ทีมนะครับของทีมด้านซ้ายและทีมด้านขวาเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ,มนนะนะรบสมมติ3,400คะแนนเนี่ยเราถือมีผลงานเป็นที่หนึ่งผลงาน,นหนึ่ง ก็เหมือนวันนี้เรามีตังหนึ่งบาทเนี่ยทำไมเราไม่เรียกวันมีตังอยู่ร้อยสตางค์เพราะมันพูดยากก็เลยว่ามีตังหน,นึ่งบาทเหมือนการทามีคะแนนสามพันสี่ร้อยคะแนนเราถึงมีคะแนหนึ่งหนวยแล้วมันจะบาลานซ์ยีมยังไงกติการเงื่อนไขข้อดีสามเนี่ยรับซื้อกิน,ซ,กนซื้อใช้ใช,ใช้ดีกระบอกต่อให้มีคนมาซื้อสินค้าต่อจากเราเาป็นตะวัน้ายายตั้งเงื่อนไขเดียวกันเอาสองคนเึนือกถึงเพื่อนแนะนำเพื่อนมาซื้อเลือกถึงญาติแนะนำญาติมาซื้อ ครับเพื่อนอยากซื้อมาแต่คน,นละสามพันแปร้อยยี่สิบคะแนนแล้วทอะไมตัวนี้คือเหลือแค่3,000สิก็เพราะ425คะแนนแรกของเขาเข้ามาต่อให้เราที่นี่เท่าไหละเราก็ได้ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ตัวนี้8 17, บาทห้าสตัวนี้8บาทห้าสิบในคนมมิเตตบดได้อยู่17บาทแต่ในตรงนี้เหลือซ้าย3,400สา3,400เราบอกว่าทันทีที่มีซ้าย3,400คะแนนนะครับทั้งที่ที่มีสามพี่ร้อคะแนนเราถือเป็นตัวหนึ่งหน่วยเพราะฉะนั้นก็คือซ้ายมีหนึ่งหน่วย นะครับาแต่หนึ่งพันหนึ่งพันบาทนี่ไม่ใช่เป็นการไปตัดเอามาจากของเพื่อนนี่ซ้ายหน้าร้อยบาทห้าร้อยรวมกันเป็นหนึ่งพันที่เราไม่ใช่แต่หนึ่งพันบาทนี่เขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นที่บริษัทที่มีการขายสินค้าตามระบบแล้วเนี่ยให้กับคนอยู่สามคนถามว่าใครบ้างซื้อตัวเราซื้อแนะนําเพื่อนมาซื้อต่อแนะนำอยากมาซื้อต่อเนี่ยสามคนจะซื้อซื้อคนละเท่าไหร่คนละสามพันแปดร้อยยี่สิบ บริษัทก็จะหาผลประโยชน์กำไรต้นทุนส่วนหนึ่งมันเป็นปกต,นตนนกนินะครับในการทำการค้าอีกส่วนหนึ่งครับจ่ายให้นั่นเป็นค่าคอมมิชชั่นหรือค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยคือถัวเอ็นคอยนะครับซ้ายหนึ่งพัาหนึ่งคือเป็นคู่จา 1, ่ายหน,นึ่งพันหาว่าหนึ่งพันจะได้วันไหนหลังจากที่มันครบทันทีนะครับสมมติครบวันนี้วันนี้ถ้าครบวันนี้ปุ๊บ้ายหนึ่งพันหนึ่ง พรุ่งนี้คือวันที่หนึ่งมาลื้นตัววันที่สองมาเรื่องคือวันที่สามวันที่สามบริษัทจะโอนเองินให้เราหนึ่งพันเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพแบบแบหรือไทยพาณิชย์พอเข้าใจนี่ครับนี่คือที่มาของรายได้หนึ่งนสบายใจไหมครับอาละซื้อสินค้าได้สินค้าแต่แค่เปลี่ยนที่ซื้อเราจะมีคะแนนให้สะสมคะแนนครบตามเงื่อนไขท่านก็นอยู่ในวงกลมตรงนี้ตำแหน่งผู้จำหน,าน่ายระดับโกนดิสติบิวเตอร์นะครับแนะนำข้างซ้ายมาซื้อข้างขวามาซื้อครบตามเงื่อนไขท่านก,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 ก็ อะไรหลังจากนั้นให้อยู่เฉยเฉยแตโครงสร้างให้อยู่เฉยเฉเราทําตามปติตาสามข้อไปแล้วข้อที่หนึ่งวรนะครับข้อที่ 1, หบบนึ่งสมัคร450บาทข้อที่ 2, สองซื้อสินคา้าไปใช้ครบ3 8 2 5คะแนนข้อที่สามแนะนำคนมาซื้อต่อจากตัวเราภายใต้เงื่อนไขเนแบบสองคนจบหน้าที่เรานะเพราะต่อไปเป็นหน้าที่ของเพื่อนและหน้าที่ของญาติเพื่อนกับญาตินะครับมาอยู่ใน ในจุดๆนี้ก็แสดงว่าเขาผ่านกติกราเงื่อนไขข้อที่1และข้อที่2มาแล้วถูกไม่ถูกถูกนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องทําหน้าที่ข้อต่อไปคือแนะนํำคนามาซื้อ2คนเพื่อนก็แนะนําข้างซ้ายมาซื้อชื่อกอากับหอแต่ครับซื้อเหมือนกัน 1, คนละสาพันแปดร้อยยคะแนน แต่ละาคนซื้อเหมือนกันคน3,825คะแนนเช่นเดียวกันครับของคอและนอน425คะแนนแรกของเขาก็จะมาประเมินในแผนตรงนี้จ่ายให้กับญาติและจ่ายให้กับเราเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถึงมีผลงานหนึ่งคู่ญาติก็ทงได้หนึ่งพันแต่ตัวเราเองจริงๆเนี่ยนะครับที่ผมอธิบายมาเมื่อสักงรนี้ถามว่าการทำงานของเรามันจบแล้วตั้งแต่เราแนะนำกองกับขอมาซื้อใช่ไหมใช่จบทรงนั้นครับ แต่ระบบเขาบอกว่ายังจบไม่ได้เพราะผลงานนี้กอขอคอ,องมาซื้อเนี่ยซึ่งเกิดขึ้นจากการทาง,งานของเพื่อนและญาติที่แนะนำมาซื้อตามกฎิกาเงื่องขข้พอริรษาของเขาเี่ระบบถือน้ำให้เราด้วยถึงมีผลงานใหม่เกขึ้นซ้ายมีสองขวามีสองนั่นคือสองคู่หนึ่งคู่ใจหนึ่งพันสองคู่ได้สองพันถ้าเห็นถึงความเปลี่ยนไปในเรื่องของรายไ,ได้ไหมครับ ทำเองได้หนึ่งพัทีมงานเพื่อนกับญาติทำให้กลับได้มากกว่าอย่างนี้ยคิดว่าดีไหมพี่บ้านี่คือจอยยางพอเช่นเดียวกันครับต่อไปครับต่อไปนะครับตัวท่านเพื่อนญาติถ้าตามโครงสร้างเนี้ยอยู่เฉยเเพราะสามคนเนี้ยคือตัวท่านเพื่อนและญาติ